สวัสดีจ้า มื้อนี้ครัวแม่มะลิ แม่มะลิครัวบ้านบ้าน
เฮ็ดเนื้อ
มื้อนี้แม่มะลิสิเฮ็ด เนื้อแดดเดียวครับ เนื้อแดดเดียว
แต่เขาก็แล่ให้บาง
แล่มันมามา
ๆยาวๆอืม จั่งสิเข้าเนื้อเขา
อืม
เนื้อออกมาแล้วก็สิเป็น
นี่ ที่แล่ไว้แล้วครับ
อืม บางๆ
อันนี้เนื้องัวนะครับ
อืมบางๆ
แล่ได้สวยงามมากครับ
เดี๋ยว
หน้าหนาวเนาะ
อืม
เอาไว้กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน เวลาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ
นึ่งข้าวก็
ไปเกี่ยวคงเกี่ยวข้าวเนาะ
อืม
ยำป้อนเด็กน้อยก็แฮ่งแซ่บคัก สมัยเป็นเด็กน้อย ลักแต่ซี้นหลอดน้องกิน เนาะ
อืม
นี่
อืมก็แล้วแล้ว
ที่เนี่ยแม่แล่มาไว้ครับ
เอามาบาง
โอ้
แทบ เคยเห็นแบบไปซื้อเนื้อแผ่นนั่นล่ะ
อืม
โอเค แล้วก็สิแล้วแล้วเราก็สิมา
อ่า
ตำเครื่อง
มาตำเครื่อง
เครื่องก็มีนี่
มีหยังแหน่
กระเทียมเดี๋ยวไปเอาพริกไทยก่อน
อันนี้กระเทียม ใส่หยัง
พริกไทยเม็ด
อ๋อ เราใส่พริกไทย
อืม
พริกไทยเม็ดลงไปครับ
เดี๋ยวก็สิตำกระเทียมก่อน
ตำกระเทียม
ไทย บ่ต้องแหลกพอบุบๆเพราะมันหอม
บ่ต้องละเอียดมาเฮ้ย
อืม
พอให้มัน
เพราะมันมีกลิ่นหอม
พอให้มันติดเนื้อเนาะ
จ้ะ
เวลาทอดให้มันติดเนื้อ
ถ้าเกิดถ้าเกิดมันแหลกแหลกโพดมันสิไหม้
โอ๊ย มันโดนกระเทียมแล้ว มันหอมดี
อืมแล้วแล้ว
เอาแบบ เจ้าของมักนะครับ นี่แหละเข้ามาเลย อันนี้คือกระเทียมกับพริกไทยเด้อครับ แม่ใส่ลงไปแล้ว
เด็กก็คือเกลือ
เกลือ เกลือประมาณ
ก็เอา
กะเอา
ใส่พริกไทยผง
ใส่พริกไทยผงลงไปนำ เยอะไหมเธอ
ก็เอาแล้วแต่ประมาณเนื้อนี่เป็นซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสครับ กะเอาคือกันนะครับ
อืม ก็สิใส่
บ้านเราบ่มีช้อนตวงช้อนตวงดอกกะเอาอย่างเดียวล่ะ
ก็เอาก็
บ้านบ้านนะครับบ่ต้องพิถีพิถันมา อันนี้ผงนัวเด้อครับ
โอ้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 
แม่ใส่ประมาณ
แล้วก็สิเพิ่ม
กะเอานั่นล่ะ
เพิ่มกลมกล่อมเลยน้ำตาลน้ำตาลหยังก็ได้แหละแต่มีแต่อันนี้ก็ใส่
น้ำตาล น้ำตาลตัวบ่ตำ
บ่ตาล
เออคลุกเคล้าเลยบ่เฮ้ย
อืม
อันนี้น้ำตาล น้ำตาลก้อน
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ แล้วมันสิเข้าบ่ล่ะเฮ้ย บ่ละลายน้ำก่อน
ข้าว
เด้อ
แล้วขยำ
อืม ขยำ
ให้มันซึมเข้าไปยามเราตากนะ
อืม
บ่ได้ให้เร่งรัดมัน
อืม
อืม
ให้แม่ขยำ แม่ว่าจะเป็นเร่งรัดมัน
มือ ล้างล้างอันนี้แล้วล้างมือเด้อ
ล้างด้วยหยัง น้ำเปล่าหรือแอลกอฮอล์
เอา สไลด์
เนี่ย ล้างด้วยซันไลต์
เออ ล้างมือ
แม่ <coughs> คลุกเคล้าเข้าไป น้ำตาลมันยังเป็นก้อนอยู่ครับ เพราะน้ำตาล น้ำตาลยี่ห้อนี้ มันบ่มีขายหรอกครับ ต้อง ไปหาซื้อเอา
ใส่น้ำตาลหยังก็ได้
น้ำ น้ำตาลสิหายากเดะมันหอม
เขาเจ้าว่าอิหยังก่อ
อืม
ซิมเบิ่งถ้าเกิดบ่ต้องซิมก็ได้กะเอาถ้าขยำขยำแล้วมันเหนียวก็แสดงว่ามันนัว
อืม
แม่นบ่ พ่อแม่พาว่าแล้วบ่
หอมกระเทียมนะ
อืม
หอมกระเทียม หอมน้ำตาล หอมน้ำตาลเนี่ย รสกลมกล่อมครับ
เดี๋ยวเราสิมาตาก อันนี้บ่
บ่ซิมเบิ่งบ่เฮ้ย
บ่หมักบ่
แตะๆ
กะเอาแล้ว
เดี๋ยว ลองแตะเบิ่งถ้า
แค่สิ อืมนัวละ
นัว
เติมหยังมาจักหน่อย
น่ะ เห็นบ่
มันไปลอยโพด
อร่อย หรือพอดีทอด
ฮะ
ถ้าทอดแล้วมันสิเค็มบ่
มันบ่แม่นส้มเดะ อันนี้อืม
เดี๋ยว ถ้าพอดีก็พอดีเลยแม่นบ่
เออพอดีพอดีเลย
เนื้อนี่เวลาทอดผมสั่งอย่างเดียว มันเหลือนิดเดียว
เออนี่วะ
อืม
วิธีการตาก
แม่ก็ไปตาก
เดี๋ยว
มันบ้าน นี่บ่มี ถาด กระด้งครับ ก็ตากใส่ พัดลมนี่ล่ะ ฝาพัดลม ฝาพัดลมที่ ร้างแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ได้อีกครับ แม่มะลิก็ดัดแปลงเอา
เราอยู่แบบบ้านบ้านเราบ่ไฮโซเรา
บ้านบ้าน
อยู่แบบคนทุกข์นี่ล่ะ
อืมก็ตากครับ ตากไป เดี๋ยวคลิปหน้าแม่มะลิถ่ายตอนทอดให้มึง
ทอดให้เบิ่งเบิ่ง
คงสิบ่ได้ปิ้งให้คงสิบ่ได้ย่างให้มึงแล้วเนาะเพราะว่า
บ่ได้อยู่บ้านนอกเด้
<laughs> ยามมื้อเช้าต้องไปเฮ็ดงาน
ฟ้าวเนาะ
คนเฮ็ดงานมันก็ต้องเร่งรีบเป็นธรรมดาครับ อันไหนใส่เวฟได้ก็ใส่ อันไหนทอดได้ก็ทอดนะครับ อันนี้ก็เชือกเส้นละเท่าไหร่วะ
อิหยัง
เส้นละร้อยกว่าบาทนี่เชือกนะ
<laughs>
เชือกสเก็ต เชือกรองเท้าสเก็ตครับมันขายแพง แม่มะลิก็มาดัดแปลงเอาเชือกรองเท้าสเก็ตผัวนี่ล่ะไปมัดตะแกรงครับ
อือมันบ่มีเนาะ น่ากินไหมล่ะ
อันนี้
แปะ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 ให้มันซึมเข้าไป
นี่แปะไว้ มึงครับอือหือ
โอเค
โอเคครับแม่เดี๋ยวแม่ก็ไปตากครับ
บ๊ายบาย
ตากแดดเดียวครับ
นี่สวยงามไหม
สวยงามมากครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านๆครับ
ดูก่อน